รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
ถือฤกษ์ดีในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดาราสาวเดียร์ ปริษา อดีตนางเอกจากจักรวงศ์วงศ์กับแฟนหนุ่มหมอบอมธิบดีชุณหเสนี หลังจากก่อนหน้านี้ได้ไปทำบุญและรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตคู่ ในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 40 ปีของฝ่ายหญิง ทั้งคู่ได้เข้าพิธีมงคลสมรสที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ บรรยากาศในช่วงเช้าเป็นพิธีทางสงฆ์ พิธียกขบวนขันหมาก และพิธีหมั้นสู่ขอตามลำดับ มีญาติของทั้งสองฝ่ายร่วมงานกันอย่างอบอุ่นอีกด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ
ก็จริงๆวันนี้ก็เป็นงานที่เราก็ตั้งใจครับแล้วก็อยากทำถ้าถามผมก็อยากทำงานที่ลักษณะแบบนี้รูปแบบแบบนี้จัดที่นี่เพราะว่าเคยคุยกับเจ้าสาวไว้ว่าถ้าจะแต่งงานกันเราก็จะมาแต่งที่นี่นะครับก็เลยบรรยากาศงานก็จะเป็นโทนจริงๆก็คืออบอุ่นเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเจ้าสาวว่าไงครับ
ใช่ค่ะเดียก็ชอบค่ะเป็นเหมือนงานแต่งงานในฝันที่เราคิดเอาไว้ว่าเราอยากได้แบบนี้ค่ะอือฮึ
ก็
อือฮึ
แพลนวันนี้เหรอ วันนี้เดี๋ยวก็คงมีส่งตัว
มีเลิกส่งตัวค่ะก็ต้องเลิกส่งตัว
มีเลิกส่งตัวนะครับ ก็ต้องตามเลิกส่งตัว
ส่วนเรื่อง plan ที่จะไปฮันนีมูนก็อาจจะช่วงนี้โควิดระบาดค่ะก็อาจจะพักไว้ก่อนนะคะ
ก็อาจจะพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอดูเหตุการณ์นิดนึงว่าสามารถเดินทางได้แล้วสบายใจก็อาจจะเดินทางกันครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะอือฮึ
ครับเดี๋ยวคงได้เห็น ในนะพร้อมคุณเดียครับครับ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะก็เหมือนน่าจะเป็นเหมือนคนทั่วไปที่เป็นเจ้าสาวตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนนอนไม่หลับเนอะเราก็ต้องลุกขึ้นมาแต่เช้าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกตื่นเต้นนิดหนึ่งคนก็เยอะค่ะอืม
อ๋อคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าสาวผมนี่สวยมาอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับ
<chuckles> คือ
<laughs> ก็คงไม่ได้ทำคอร์สอะไรพิเศษนะครับ
เดียเป็นเจ้าสาวที่เหมือนแบบไม่ใช่เจ้าสาวเลยคือไม่มีการทำคอร์สเลยทั้งสิ้น
ไม่มีครับไม่ได้ คือเราธรรมชาติกันมากๆฮะเรียบง่ายครับนึกบอกอย่างนี้ครับครับ
เออ ใช่ค่ะอืม
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคือเวลาเรารักกันนะครับก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากนะครับแล้วก็เวลาเรามาอยู่ด้วยกันถ้าเราเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่เราคบกันเนี่ยมันก็ไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับก็จะทำให้ชีวิตคู่ก็คิดว่ามีความสุขนะครับสำหรับผมคงเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนเดียเหรอคะที่อยากจะบอกพี่เขาเหรอคะจริงๆก็ไม่มีอะไรคือทุกอย่างมันก็ดีหมดแล้วในสิ่งที่พี่เขาทำนะคะเพราะว่า คือถ้าเขาเป็นยังไงเราถึงเลือกอะไรอย่างเงี้ยเดียก็คิดว่าไม่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ
โอเคครับ
มีแค่ขอให้รักเดียคนเดียว
<laughs> โอเคครับ ตามนั้นเลยครับ <laughs>
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ